สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับหุ้นไทยเที่ยงก็ผ่านไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าหลุดนะครับหลุดครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเราเที่ยงหลุดนะแล้วก็ไปต่อรอบบ่ายกันเลยนะครับใครใครถ้าใครเหนื่อยนะเหนื่อยพักไปไม่ไหวก็พักนะครับถอยหลังก่อนนะครับพักก่อนเพื่อที่จะสู้ต่อนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆขึ้นนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับดวงดีโชคดีนะอ่าเรา บ่ายเราก็มาชมแบบเดือดๆเลยนะครับหุ้นไทยบ่ายศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะครับส่วนเด่นบนนะครับเด่นบนศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับประมาณนี้นะ หนึ่งอะไรครับเนี่ย หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้า หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ครับ สามสองสองสามสี่สองสองสี่ห้าสองสองห้า เจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่ง กับลูดนะครับ หนึ่งกับสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบไปจัดนะหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่าย เด่นหนึ่งกับสองนี่นะครับ ลูดบนลูดล่างเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะ ส่วนคู่เจาะก็สาม หนึ่งตามนี้นะครับ ขอฟันธงเลยนะครับที่หนึ่งแล้วกันนะใครชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ลื่นๆกันไปนะครับขอให้มานะครับรอบ รอบ บ่ายนะ เอาทุนคืนบวกกำไรนะครับวันนี้เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับประมาณนี้นะ ขอให้มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเดือนนะครับขอขอบพระคุณ มากๆนะครับขอให้ทุกท่าน เฮงๆเฮงๆนะครับตามนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคนไทยเย็นนะครับสวัสดีครับ